สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จะมาดักหนูนะครับ นี่ครับ 17 หลัง นี่ครับ คลองมัน แม่นแต่เบิดเลยครับ เดี๋ยวก็หาคลองใหม่ๆ นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีโตบ่ เดี๋ยวใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ดีใส่ นี่ เพราะว่าหนูมันบ่ทันใหญ่คัก นี่ แล้วเราก็ดึงเบิ่งนำเด้อครับ ว่ามันดีดบ่ ดึงเบิ่งนำ ว่ามันดีดบ่ เดี๋ยวถ้ามีหนูเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับ นี่ เนี่ย เอ้ย แล้วเราก็เอา อุ้ย คือเป็นจั่งซี้ แล้วก็เอาถุงยางนะครับ มัดไว้ หมายไว้ นี่ นี่ครับ หมายไว้ แล้วก็ไปครับ ไปเบิ่งกันต่อ ตามมาครับ โอเคครับ ตามไปกัน เดี๋ยวเจอคลอง เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ หลังที่สองครับ คลอง มาเบิ่งคลองครับ คลองชัดเจนเลยครับ คลองชัดเจนเลย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นถ้อย ถ้อยเห็นคลองมันบ่ อึ๊บ นี่ นี่ครับ ไว้นี่หลังหนึ่ง แล้วก็ อุ้ย แล้วก็อิหยังคือเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็เอาถุงที่เขาครับ มัดไว้ เอาถุงมัดไว้ครับ มันจะได้ลืม ครับ เบิ่งอีกหน่อยกัน มีตัวมัน โอเคครับ เดี๋ยวผมหาหม่องใส่ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ใส่เหลือหลังสุดท้ายครับ ตามมาเบิ่งกันครับว่าจะมีหม่องใส่อีกบ่ เดี๋ยวหาก่อน เข้าติดก่อนก็ได้ ครับผม นี่ก็หลังสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายแล้ว ฮอยเขาเจ้ามาใส่เต็มหมดแล้ว ใส่ละเนี่ย ฮอยมันมาใส่ ใส่เบิดแล้ว แต่ว่าเป็นหยังครับ มันไผมันมันคือเก่า แต่มันไปทางไหนนี่ นี่ครับ แล้วก็หามุมดี ถ่ายจากข้างหลังพี่ ครับ สุดท้ายใหญ่เบ้อเลย หนูเห็นหนูตื่นตายพอดี นะครับผม ตอนนี้ก็กลับครับ กลับ แล้วก็มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นตอนเช้าแล้ว เข้ามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีโตบ่ แต่ผมว่าโอกาสนี่น่าจะน้อยแหละ 10% นะ นะครับ เจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับผม เจอกันรอบเช้าๆ นะครับ ตอนนี้เฮากะมาทำการยามบ่วงหนูนะครับ นี่ครับ เช้าครับ ว่าจะมีโตบ่นะครับ ไปลุ้นกันครับผม นี่หลังแรกครับ หลังแรกมิดจัด บ่มีฮอดหยังพัน โอเคครับผม เดี๋ยวติดตามกันชมหลังต่อไปครับ ว่าจะมีโตบ่ นี่ครับ กะยามมาได้เจ็ดแปดหลังแล้วครับ หลังนั้นมีอาการครับผม เห็นไหมครับ ดูครับ เละเลย เละเลยครับ อุ้ย ตายแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย ติดแต่โดนแล้วดินี่ อุ้ย เรียบร้อย แข็งแล้ว โอ้โห แข็งแล้วครับ เฮ้ย หมานคือเก่า อุ้ย หัก <laughs> อุ้ย หักเลย โอ้ มีหนูอยู่บัดใด เนี่ย เนี่ย แต่ตายแล้ว โอ้โห เอฟๆ เลย นี่ เนี่ย หมานเฉย <laughs> โอ้โห ตกใหญ่เลย โอ้ย ตายนานแล้วนี่ ไป โอเคครับผม ยามหลังต่อไปครับ ต่อครับผม หลังนี้ นี่ครับ แนวหมายที่ผมหมายไว้ อ๋อ นี่ อุ้ย มันต่ำอยู่ถอย โอ้ บ่โดน เอียะ โอ้ ตรงนี้มีหนูอีก ตรงนี้มีหนูอีก เดี๋ยวเราต้องมาแก้มือแล้วแหละ นะครับ นี่ ได้ตัวหนึ่งละ มา เอามัน โอ้ แสดงว่าอยู่นี่มีโตวะ เดี๋ยวเราต้องมาซ้ำอีกเนาะ นี่เละเลย มา มา นี่แถวนี้มีโต แถวนี้เป็นไง อ๋อ ยังอยู่ปกติครับ โอ้ แสดงว่าตรงนั้นมีตัว โอเค โอเคครับ เจอกันหลังต่อไปครับ นี่ครับ หลังจากเก็บมาแล้วครับ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง เฮ้ย อยู่ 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 เฮ้ย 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 นี่ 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 เอา เอา บาดนี้ ฮือ ฮือ หูห้อง หู หู โอ้ กัดนี่ เอา กัด กัด เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ พักไว้ก่อน นี่ครับผม หลังจากตัวนี้เสร็จครับ นี่ครับ แต้มสอง โอ้โห ตัวเท่ากันเลย โอ้โห เองไดครับ นี่หลังสุดท้ายแล้วนี่ หมานชิบหายเลยครับ หมานสุดยอดครับ นี่ มันหมานครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่กะเป็นหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า ต้องไหนต้องมีมาแก้มือแล้วครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับ